สำหรับสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีบ้านปางมะโอ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง จากสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวง ที่ได้ทรงก่อตั้งสถานบริการสุขภาพประชาชน ในพื้นที่ตำบลบ่อแก้วแห่งนี้ โดยสถานบริการแห่งนี้ห่างไกลจากโรงพยาบาลสะเมิง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอถึง สามสิบ กิโลเมตรทำให้ประชาชนลดระยะเวลาในการเดินทางไปโรงพยาบาลได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งในระดับของการเจ็บป่วยฉุกเฉินขั้นพื้นฐาน ทางสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานาน ทั้งในเรื่องของการตรวจรักษาเบื้องต้น การส่งเสริมสุขภาพทั้งเชิงรับ เชิงรุก และการคัดกรองในชุมชน การติดตามเยี่ยมบ้านในผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการพึ่งพิง ทำให้ประชาชนตำบลบ่อแก้วได้รับการบริการที่ครอบคลุมทั่วพื้นที่ทั้ง สิบ หมู่บ้าน
จากที่มีอนามัยมาอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ยครับการเดินทางก็สะดวกขึ้นคล่องขึ้นคล่องตัวเราไม่เจ็บหนักมากเราก็วิ่งมาได้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่อำเภอ ไม่จำเป็นต้องเข้าจังหวัดก็ได้มันเป็นเรื่องที่ดีครับที่มีอนามัยมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราครับมันปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางด้วยใกล้บ้านเราด้วยสะดวกต่อ คนในพื้นที่ด้วยครับ
เรื่องของพืชผักสวนครัวหรือว่า พืชผักผลผลิตต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี้ เป้าหมายหลักของเราก็ตั้งใจจะทำให้มันเป็นในในเชิงของอินทรีย์เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเราก็เลยพยายามลดเรื่องเคมีต่างๆพัฒนามุ่งสู่ให้มันเป็นสู่อินทรีย์เพื่อการบริโภคในครัวเรือนเป็นอันดับแรกโดยที่เรามีแผนงานที่เราจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีภาคีเครือข่ายครับอย่างเช่นโรงเรียนบ้านบ่อแก้วสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติของเราแล้วก็อบต.บ่อแก้วเป็นหลักแล้วก็ชุมชนโดยที่เราจะมีแผนงานแบบนี้เราจะขับเคลื่อนให้โรงเรียนบ้านบ่อแก้วนำวิชาเกษตรอินทรีย์เนี่ยให้เด็กๆได้เรียนมีแปลงเกษตรในโรงเรียนแล้วก็ให้เด็กๆได้เอาแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ยไปไว้ในบ้านของตัวเองเป็นโครงการหน้าบ้านหน้ามองหลังบ้านหน้ากินผลผลิตเกษตรอินทรีย์ต่างๆที่ผักที่ปลูกก็จะถูกกินบริโภคในครัวเรือนก่อนถ้าเด็กคนไหนเก่งครอบครัวไหนเก่งก็จะเก็บผลผลิตที่เหลือเนี่ยไปขายในรูปแบบนี้เราจะขับเคลื่อนให้ในชุมชนได้บริโภคสิ่งดีก่อนสารเคมีที่น้อยที่สุดแล้วก็ไม่มีเลยเป็นอินทรีย์ก่อนก่อนที่เราจะขยายออกไปสู่ด้านนอกแบบนี้จะสร้างความยั่งยืนทางทางการบริโภคให้กับชุมชนได้แล้วก็โรคภัยต่างๆก็จะน่าจะลดลงก็ลดภาระของสังคมไปได้อีกอันนี้เป็นแนวทางที่เรากำลังทำร่วมกันในปีนี้แล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ